เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำ มาดูวิธีการทำไก่อบฟางนะครับ ในการอบโดยการใช้ปี๊บนะวันนี้โดยคุณลุงแดงนะ ลุงแดงเขาเก่งหลายอย่างนะครับทำหลายอย่างครับทั้งขนมมั่งของกินอะไรนี่ทำได้หลายอย่างนะเดี๋ยวดูนะครับวันนี้
ดูผลงาน
วันนี้นะครับได้เอาปี๊บน้ำมันครับที่ใช้แล้วนะ
อืม
มาตัดนะครับเมื่อกี้เราต้อง ถ่ายทำไม่ทันนะครับในการตัดนะครับเริ่มจากตัดยังไงเดี๋ยวไปดูครับตามไปดูนะครับว่า ไก่เรียกว่าไก่อบอะไรครับลุงแดง
แกแกแกวปี๊บ
ไก่อบปี๊บนะวันนี้โอ้โห ค่อยดูครับวันนี้ ไก่อบปี๊บจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปดูนะ อ่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ไม่เคยทำแล้วอยากจะลองทำมาดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวทำเป็นเลยนะเดี๋ยวลุงแดงจะทำให้ดูนะ
เป็นเลยเป็นเลยเป็นเลยสดๆ
ไก่นี่เราเชือดเองหรือไปซื้อมาครับไก่
เชือดเองเชือดเอง
ไก่นี่ก็เชือดเองหลังบ้านนะที่ปลูกไว้นะที่เลี้ยงไว้ อ้าววันนี้ลุงแดงจะโชว์ไก่ อบปี๊บนะครับคอยดูให้ดี
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาฟางเอามาเอาฟางก่อน
นี่ไปเอาฟางก่อนครับที่เลี้ยงควายไว้นะ เดี๋ยวลุงแดงเขาไปเอาฟางก่อน ฟางอยู่ตรงไหนเขาวะน่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ บ้านลุงแดง ที่เห็นอยู่นั้นก็คือกองพลาสติกครับ ลุงแดงมีอาชีพทำ ค้าขายเศษพลาสติกครับบดพลาสติกส่งโรงงานนะ เอ๊ไปเอาถึงไหนนะ ไปดูดิเขาไปเอาหญ้าถึงไหน อืมมะม่วงนะมะม่วงก็มีนะนี่ นี่นะมีมะม่วงด้วยนะแต่ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ต้นนี้ก็มี
ล้วงมามาดิ
ไปดูครับลุงแดงเอาหญ้าตรงไหน
เอ้ยไหนโอ้โห
อ๋อฟางหลังบ้านนี่เองฮะ โอ้
ฟางฟาง
ได้ฟางมาแล้ว พอไหมครับฟางเท่านี้
ไม่พอเนี่ยข้างข้างท้องนี่
โอ้ยังมีข้างคลองอีก
เตรียมก่อนเตรียมก่อน เตรียมก่อน เตรียมวัตถุดิบคงงงนะฟางบ้านเราอะนะ ไม่เหมือนบ้านนอกบ้านนาเขา
<laughs>
ฟางเรามันฟาง
โอ้ฟางเต็มเลย เออฟางมันมาจากไหนอ๋อที่เขาตัด หญ้าไว้ไงครับ ตัดหญ้าแล้วก็มาสุมไว้อย่างงี้ นี่มี ไอ้นี่ด้วยอะไรก็ไม่รู้สีฝัด อยู่สองตัวนะตอนนี้ก็ตากแดดตากฝนชำรุดไปแล้ว เกวียนก็มีนะนู่นเกวียน เกวียนลุงแดงเขานู่น เกวียนนี่ซื้อมาสองหมื่นหรือสี่หมื่นไม่รู้เนี่ย เหลือสภาพอย่างนี้แล้วเนี่ย สิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้ว ไก่วันนี้เชือดไปกี่ตัวครับลุง
อ๋อสองตัว
เชือดไก่ไปสองตัวครับมาดู ไปซื้อลุงแดงบอกมันไม่อร่อยมันไม่มัน
ไม่มาไม่
ต้องทำเองนี่
ไม่ไม่สะใจ มันไม่ได้ความสะใจ
นี่ แดงบอกอย่างนั้นมันง่ายเกินไปแค่จ่ายตังค์แล้วก็เอามามันง่ายไปมันต้องอย่างนี้ นี่
ดูมันดูเหมือนฟางไหม
อืมใช่
เหมือนฟางไหม เตรียมวัตถุดิบเตรียมวัตถุดิบ
ล้วงดีๆแล้วลุงแดง ไปเจอ ลุงแดงล้วงไปเจองูอาจารย์
ถึงก็หนีอ่ะ ไว้ง่ายหน่อย
อ๋อเอาปี๊บไปล้างมานะ อันนั้นคืออะไรน้ำขวดใน
เฮ้ยสูงกว่านี่หว่า
น้ำในขวดคืออะไรอ่ะ
น้ำ รองไม่ให้นั่นไง ไม่ให้มันไก่ไม่ให้อะไรมันหยด ลงเปิดข้างล่างไง
แล้วขวดไม่แตกเหรอ
แตกแล้ว แจ๋วเลยเงี้ยสุดยอดเลย เอาจานก็ได้ ถาดยายหนิงก็จะด่าเอา เปิดมาโบ๊ะ เหลืองอ้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยายนินด่าแน่ไอ้ห่า เอาของเขา จานที่มีใช้ก็ได้ จานไหม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่ถาดลองใหม่นะ ถาดนี้กลัวโดนเมียด่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ พอดีมาไม่ทันนะครับ ลุงแดงข้อไปแล้วตัวแรกเดี๋ยวดูตัวสองก็ได้ครับวิธีการยังไง อันนี้ไก่อีกตัวหนึ่งครับ ที่เตรียมไว้นะ ตัวแรกเมื่อกี้นี้ เข้าปี๊บไปแล้วครับ อยู่ในปี๊บไปแล้วนะนะเห็นไหม อยู่ในปี๊บมันนะนะปี๊บอยู่นู่นนะ เดี๋ยวจะจุดไฟแล้ว ตอนนี้ไปเอาฟางอีก อืมอันนี้ตัวแรกนะตัวแรกอยู่นี่นะ อยู่ในปี๊บแล้วนะเตรียมเดี๋ยวจะจุดไฟแล้ว ส่วนนี้ตัวที่สอง นี่ตัวที่สองครับไก่ ไก่นี้ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้กิโลเนี่ย
โลฟา
ตัวนี้โลกว่าเลยนะ อ่าเดี๋ยวดูลุงแดง เอาแล้วครับหยิบไฟแช็กแล้ว นี่จุดไฟแล้วครับ จะไหม้ซะก่อนที่จะสุกนะครับ โอ้โหไฟแรงเลยครับ เก้าอี้จะร้อนแล้วนะฮะ เริ่มแล้วครับไก่อบปี๊บ
อืมโบเบะแล้วไหม ดังโป๊ะแล้ว
ไหม้หมดแล้วครับ <laughs> จะได้แค่ไหนฮะอ๋อเดี๋ยวมันให้ไอร้อนมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอร้อนมันเหรอ
โอ้โห ได้เรื่องเลยร้อนจริง
อุ้ยไอ้นั่นลงไปในไก่ป่ะน่ะ ที่เท่าอ่ะ
ๆไม่ลงครอบ
ตัวนู้นอ่ะ นู่นตัวนู้นอ่ะ
อ๋อตัวนู้น
มันอยู่ลมเนี่ย มันอยู่ในปี๊บมันไม่อยู่ในปี๊บ อยู่ข้างๆปี๊บอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ไปไหมอะเสือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สองคนก็ไหวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วง อย่าไปซีเรียสไอ้เรื่องนี้ไม่เอากำลังไอ้นั่นยังเผาไก่โอ่งดูเฮ้ยไก่แล้ววะไก่ปี๊บ อะไรแล้ว ไม่มีปัญหา กี่นาทีแล้ว ฮะ กี่ทีแล้ว
อะไรอ่ะ
กี่นาทีแล้ว อ้าว <laughs> แต่กล้องไม่รู้ อะไรอ่ะ ฮะ
คาบงูลอกคาบ
อ๋อนั่นเขาเป็นไอ้นี่อยู่
อันนี้มีสูตรไหมครับต้องกี่นาทีอะไรเงี้ย
มีมีมี
อ๋อ
ไอ้ยกแค่ ใส่แค่สามครั้งสี่ครั้งก็พอแล้ว
อ๋อใส่ฟางสามสี่ครั้งก็พอแล้ว
อืม
อืมมีวิธีอย่างนี้ด้วยนะจำไว้นะเพื่อนๆ
กูไม่เคย
บอกใส่ไว้สามสี่ครั้ง
กูไม่เคยเจอ
<laughs> เดี๋ยวดูครับเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันครับ จะเป็นยังไงไก่จะสีสวยขนาดไหนครับ ออกมาสวยน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวค่อยดูกันนะ วิธีการก็คือทำ สุมให้ปี๊บร้อนครับไอร้อนในปี๊บ ทำให้ไก่สุกนะ อันนี้เอาไปเอาอะไรมาอีกครับ เอาอะไรมีอ่ะลุง
อะ
เอาอะไรมาอีกครับ
อ๋อน้ำครับน้ำ
น้ำอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือน้ำนะมีน้ำด้วยไม่รู้ว่าน้ำมาทำอะไรนะ อ๋อ มีผ้ามา
เปิดเปิดเดี๋ยวเปิดเฉย
อ๋อเปิด เปิดมาก็เดี๋ยวขี้เถ้าฟุ้งไปหมดแล้วฮะเดี๋ยวนี้ จะเปิดแล้วนะ โอ้ก็ไม่นานนะใช้เวลาไม่นานนะ เดี๋ยวก็รู้
รู้ สองครั้งแล้วเนี่ยเอาใส่ไปสองครั้งแล้วดิ
อือหือสองครั้งใส่ไปจะหมดฟองกองอยู่แล้วสองครั้ง
ไม่อย่างเงี้ยใส่ไป ใช่ปะล่ะ ถูกป่ะ ถูกป่ะ ถูกดิ
อ่าจังหวะลมมาดีด้วยครับอ่า
โอ้ย แดงไฟแช็ก นี่ครั้งสามแล้วใช้ได้แล้ว
อันนี้มันก็จะประหยัดกับการที่เราไปซื้อนะเพราะว่าค่าฟางก็ไม่เท่าไหร่นะค่าฟางก็หมดไปประมาณสามร้อยนะ
อ่า ประมาณ
ไก่ยังไม่คิดนะ อ๋อฟางไม่เสียนะฟางคือฟางเก็บจากของเราเองนะครับ เป็นเศษหญ้าที่ลุงแดงเขาตัดตัดไว้ครับ แทบจะไม่ต้องเสียอะไรครับไก่ก็เลี้ยงไว้ ปี๊บก็เอาใช้น้ำมันเก่าที่เราหมดไป
เออใช้ได้เลย ไม่ต้องลงทุนเลย
ดีนะดีไม่จับปลาในในบ่อขึ้นมาอีกด้วยนะวันนี้ไม่มีดีไม่มีย่างปลานะ นี่มีทั้งปลาตะเพียนปลากระพงปลานิลโอ้โหเต็มบ่อไปหมดนะ
หม้อเนี่ยใช้ได้แล้ว สะโพก
กินเหมือนในหนังอะแทะ ดีนะยังไม่สระผม
เปิดตั้งค่ายดี
เดี๋ยวทีนี้ก็เอาฟางออกไปหมดแล้วนะทีนี้ก็จะเป็นการเดี๋ยวจะ เริ่มทำการเปิด ปี๊บมาดูไก่นะครับว่าสีสวยขนาดไหนครับน่ากินขนาดไหน มืออาชีพครับเราทำประจำครับเราทำกินกันอยู่ประจำนะ
ไอ้แพรอยากให้แพรอยู่ด้วยได้ขำเขา
เฮ้ยไอ้ยังแพ้
เอาละครับ ดูนะครับเปิดมาแล้วเพื่อนๆจำเทคนิคไว้นะแล้วไปทำกันนะ ดูครับ มันจะน่ากินขนาดไหนครับนี่
อ๋อ
โอ้เป็นไงครับ
นานไว้หน่อยหนังนี่เลย
นี่
อ๋อนั่นใน
สวยนะ
จะได้หนัง
ขวดนั่น
อันนี้เขาแบ่งเป็นสองฝั่งนะอีกฝั่งจะกรอบๆนะ
ขวดนั่นคืออะไรอะน้ำอะไร น้ำพี่แดง
กรอบแล้ว
ในขวดน้ำอะไรอ่ะ
นะ
น้ำไม่เฉย
นี่แดงเขาเน้นฝั่งนี้จะฝั่งนี้สำหรับคนที่ชอบกรอบนี่
บอกให้จับเวลา
ไม่ไม่ไม่คืออยู่ที่ไฟเข้ามากเข้าน้อย
นี่ดูครับสีสวยนะเพื่อนๆ อ่าใช้ได้นะ
ไม่อยู่แล้ว
เราอยู่เขากลับไม่ได้
ด้านหลังจะโดนจะโดนแบบไฟหน่อยครับไฟมากไปหน่อย
เนี่ยมันใกล้มันใกล้ไป
สวยอยู่ครับ สภาพรูปร่างออกมาดีครับเดี๋ยวจะไปดูเนื้อกันว่าเป็นไง
ขาดขาดไม่ได้แล้วค่ะ
ครีมอะไรเนี่ยเอาครีม
เนี่ยขาดไปติดไปล้างประมาณ
อันนี้ตัวแรกนะมีสองตัวนะนี่คือตัวแรก ตัวแรกฟางก็จะหมดอยู่เลย
ทั่ว
เอาเอาถ้วยกับช้อนเล็กๆมัน
บอกกินขนมปังเย็น
ไปซื้อขนมปังเย็น
ใส่น้ำแข็งตอก
มีป่ะ ที่ไหน
มีทั้งบดทั้งทั้งก้อนเลย
อยู่ที่ไหน เออหนูเอามาให้พี่ เจ้าเราจะโดนไม้เสียบ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราค่อย
ร้อน
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนก็ได้พี่แดงเลยอดกินหนังเลย
เดี๋ยวอันสองก็จิกเลยอะ
อืมต้องดูมันอยู่ที่ไฟ
ไฟไฟใส่ไม่เท่ากัน
ซื้อไม่ตกตัว
ลมมันมาทางนี้ไงมันก็เลยตีไปอย่างนี้ไง
เออ
ลมมันมาแรงลมมันมา
แต่รสชาตินี่ขอบอกเจ้าอื่นสู้ไม่
ใช่
อ่ะขอเอาน้ำแข็งตักใส่มาให้แม่
ได้
โอ้ไม่
หอมและกลิ่น
ไม่มีข้าวเหนียวนะ
โห
โอ้ข้าวเหนียวว่าใครออกไปข้างนอกว่าหน้าเซเว่น
ข้าวเหนียวอันนี้ไง เจ๊ไอ้ไอ้ไหนวะไอ้ไอ้เนี่ยอะไรไก่ห้าดาวอ่ะมี
ห้าดาว รสชาติยังไงอ่ะ
หรือว่าไก่ห้าดาวมันร้อยยี่สิบ
อืม
เออ
อร่อยอ่ะ
กรอบอืม
เสียดายเนาะตัวต่อไปต้องหนังต้องดี
อืมกรอบ กรอบอร่อยมากเลยหืม
หงายท้องเนี่ย อุ้ยมันดำมาก
นี่สำหรับคนชอบกรอบนะโอ้โหเป็นไง
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้นะให้บอยไม่เข้มข้นวะ
ทำไมมึง
ภาษีแพง
เออแบบมันเหมือน
ข้าวเนื้ออร่อย
อืมอร่อย
ตอนนั้นนะสมัยนั้นนะเข้มข้นเหนียว
มาเลยเอาเลย มันมีภาษี
อ้าวแล่ไปไหนมาเนี่ย
เอาเลย
โอ้ไม่ได้
ไปจ่ายโง่เนี่ยกลับมา
ไปไหนมาเนี่ย
ไปไหน
ในคลอง
ได้ ได้ปลาอะไรมาเผากินบ้างเปล่า
ไม่มีเลย
ไม่มีเขี้ยอะไรเลย
เมื่อโมไอ้เมื่อเช้าเวลาปลาพงมาไงเตนนั่นนะไม่บอก
เอ็งไปนอนบ้านก้อยมาเหรอ
ไม่ไปไม่ไม่ไปเลย
แล้วเมื่อคืนเขา
ได้หนัง
เขานั่งตรงนี้ตีสามเองไม่มานั่งนี่
ไม่ไม่นี่เมาอยู่นู่นเนี่ย
โอ้โห
ไปแล้วขอบคุณมาก
เดี๋ยวแล้วค่อยลอกกันเลยนะไว้กินก่อน
ไปผัดกะเพราไว้หน่อย ที่ที่เกียจออกไปตลาด